24 มิถุนา เรียกร้องกันมานานหลาย เรื่องประชาธิปไตย ครบ80 ปี ปีนี้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ พี่น้องชาวประชาเดินทางมามากมีพวกพ้องน้องพี่ทุกถิ่นที่ทั่วแดนไม่ว่าใครๆเรียกร้องได้ทุกคนดูติมวลชนเรียกร้องมากล้นเป็นแสนถึงวันกำหนดไม่พูดปด บอกแทน โอ้ เป็นเรื่องจริงทั้งหมดไม่พูดปดบอกแทนอมาตย์เอ่ยอย่าแค้นเขาฟังแน่นอธิปไตย ตัวแทนชาวนามีพ่อค้าผสม เรียกร้องระงมชาวบางกอกน้อยบางกอกใหญ่ผู้ดีมีจนทุกคนมีใจให้มาได้ไวแล้วออกกฎหมายให้ดี ขอบคุณลุงป้าคุณตาคุณ ยาย โอ้ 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 ขอบคุณลุงป้าคุณตาคุณยายมากันมากมายมากันได้จริง ชวนพี่เพื่อนพ้องเงินทองพอมีบอกน้องเรียกพี่อยากให้มีถึงมาเรื่องประชาธิปไตยเรียกร้องได้ทุกคน พี่น้องทุกคนมากันมากหน้ารวมพลังกันไว้ เราตั้งใจกันพัฒ นา โอ้ ว่ารวมพลังกันไว้แล้วตั้งใจกันพัฒนากลับมาโดนฆ่า อนิจจาเรามาดีแอบยิงชาวประชา ไล่ล่าอนาถขนาดนอนอยู่ในวัดยังถูกยิงตายคาที่ความเป็นธรรมหายหมด ความอัปยศ มากมี โอ้ ว่าความเป็นธรรมหายหมดความอัปยศมากมีพี่น้องเอ๋ยอย่าหนีใส่เสื้อแดงนี้นานๆขอกราบขอบคุณให้ความอบอุ่นกันหน่อยโอ้ยขอกราบขอบคุณให้ความอบอุ่นกันหน่อย ตัวผมขอบอกน้อยๆด้วยใจเพ้อฝัน พี่น้องทั้งหลายร่วมใจช่วยกัน เพื่อให้ลูกหลานเรามีประชาธิปไตย 80 ปียังไม่มีประชาธิปไตยเลย เอาแรลลี่เรียกหาประชาธิปไตย จากทีมมอเตอร์ไซค์ โอ้ แล้ว เสื้อแดงมาแล้วแก้วตาเอ้ยอย่าช้าเลยการด่าจะลาลังเสียงโห่คือกองร้องดังล่วงขบวนขับพังทั้งชาย หญิง โหกผ้าสีแดงกูผู้กล้าหน้าอกเขียนว่าข้าใจจริงเราคือนักสู้ผู้รู้จริงเฮ้ยอย่าพึ่งยิงกูพึ่งมาฮอนด้าธงใหญ่เขาตั้งแถวยามาฮ่ามาแล้วพี่น้องจ้าคาวาซากิซูซูกิเขาก็มาทุกคนร้องหาประชาธิปไตย มอเตอร์ไซค์ธงใหญ่คนเสื้อแดงเราไม่ขัดแย้งมาแก้ไขให้รัฐอยู่คู่ไทยจะรักษาไว้ให้มัน คง ฮอนด้าธงใหญ่เตรียมตั้งแถวยามาฮ่ามาแล้วพี่น้องจ้าคาวาซากิซูซูกิเขาก็มาทุกคนร้องหาประชาธิปไตย มอเตอร์ไซค์ธงใหญ่คนเสื้อแดงเราไม่ขัดแย้งมาแก้ไขให้รัฐอยู่คู่ไทย จะรักษาไว้ ให้มัน คง เนี่ยไปเรียกร้องประชาธิปไตยแล้วโดนยิงกันตามหาประชาธิปไตยเพลงที่ว่าไว้ ขออีกหนึ่งบทเพลง เตือนใจไว้ แลกด้วยชีวิตยังไม่อยากจะได้ ติดคุกโดนข้อหา10 ปี 20 ปียังไม่อยากจะได้ ตามหาประชาธิปไตยพี่น้อง มือถือธงตรงแสกหน้าโพกผ้า แดง นอนตะแคงเลือดไหลอาบใครทราบไหม ไปเรียกร้องถามหาประชาธิปไตย ยุบสภาลาออกไป ให้บอก มา เสียงปืนกอง กำบนาดประราชจริงพวกพี่น้องชายหญิงต่างวิ่งเหอ หา เอ๊ะอะไรเกิดขึ้น กับชาวประชา ช่วยตอบมาใครสั่งฆ่า ประชา ชน นี่นะหรือเมืองไทย เคยน่าอยู่ ทั้งพี่ป้าตาปู่ อยู่อาศัย มีแกงกล้วยกล้วยปิง แบ่งกันไป พออยู่ได้รู้รัก สามัคคี มายกนี้เพื่อนพ้อง พี่น้องเอ๋ย ว่ามายุคนี้เพื่อนพ้อง พี่น้องเอ้ย ไม่นึกเลยถูกไล่ล่า พากันนี้ลูกหาพ่อพ่อหาแม่ แย่เต็มที ถูกแบ่งสีตีแหลก แตกกระจาย เข้าบุกยึดอำนาจ ประกาศกอง ว่าพี่น้องเสื้อแดงก่อการร้าย โอ้ชาวสวนชาวนาถูกฆ่าตาย ก่อการร้ายทวนทัวทุกตัวตน ว่าชาติใดไรรัก สมัครสมานจะทำการสิ่งใด ก็ไร้ผล เหตุไฉนสั่งฆ่าประชาชน อยากรู้คนที่สั่งฆ่านั้นเป็นใคร นี่2 ปีผ่านไป ใจยังคิด หาคนผิดที่สั่งฆ่า มาไม่ได้ จะไม่ท้อขอสู้สู้ต่อไป ถึงจะเป็นหรือตาย ไม่หวั่นเกรง คนเสื้อแดงฟังไว้ ใจต้องหนัก เหมือนไม้หลักต้องปัก ให้ตรงเพ่ง ไม่มีใครจ้างมา ผมมาเอง มาร้องเพลงถามหา ประชาธิปไตย ขอรบกวนเวลาแด่ท่านผู้มีเกียรติผู้ปราศัยและนักร้องคนอื่นด้วย ผมมาแห่แรลลี่ก็ตั้งแต่6 โมงเช้า
ครับอาจารย์
ฝนตกจนเปียกเปียกแล้วก็แห้งแล้วก็หายไป
มีพี่น้องให้ทิป
ก็ยังรออยู่
มีพี่น้องให้ทิปอาจารย์เพชร
กราบขอบหัวใจ
<laughs> นะ
มาแล้วใหญ่เสียเที่ยวรวบรวมกันมาทีเดียวเยอะๆกราบขอบคุณก็เป็นทานน้ำใจนี่เป็นกาดอาสาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็พอเขายิงกันแตกบ้านแตกตะแหลกขาด
โอ้ นะ
นักร้องหดหายไปไอ้กาดแก่ก็ขึ้นเวทีโอ้โหนี่
กลุ่มน้องเบนนะ ครับ
รวมใจกันเหรอ
ปรบมือให้กลุ่มน้องเบนนะครับเนี่ย
ใครมอบมาทั้งหมด260 บาทกลับไปเจอเงินกองอยู่หน้าบันไดบ้าน260 ล้านพี่น้อง ขอให้เป็นจริงใครอยากให้เกิดจริงๆก็ลุกขึ้นมาให้เหมือนเขาจะได้รวยพร้อมๆกันไงล่ะ
อาจารย์เวลาหมด
เวลาหมดจะหมดเวลาขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ไร้โลคาเพชรดาราน้อยลาก่อนวันที่22เจอกันโบนันต้าพี่น้อง
ครับ โอ้โห ดังๆให้อาจารย์เพชรลาน้อยครับพี่น้องครับ สุดยอดจริงๆนะครับเพลงแหล่ประชาธิปไตย80 ปีอาจารย์เพชรดาราน้อยจะไปพบพี่น้องที่โบนันซ่า22ที่จะถึงนี้นะครับยังมีวิทยากรอีกมากมายหลายท่านครับพี่น้องยังอยู่กับพี่น้องเรานะครับในวันรัฐธรรมนูญนะครับ80 ปีแล้วมีแต่ประชาธิปไตยมีแต่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไม่มีนะครับ ก่อนที่จะไปกันอย่างไวครับเวลาก็ ยังพอมีนะครับ ก็จะให้พบกับคนรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับมารอตั้งแต่หัวค่ำแล้วนะครับเนื่องในวันรัฐธรรมนูญไทยวันประวัติศาสตร์ชาติไทยแลนลี่เพื่อประชาธิปไตยนะครับดังๆเป็นกำลังใจให้นักสู้หัวก้าวหน้าของเราครับพี่น้องครับน้องซิมครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอย่างเป็นทางการนะครับ จริงๆถ้าแนะนำว่าซิมมันไม่ใช่ฮะตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อเป็นวีกิจแล้วครับพี่น้อง นะฮะหลังๆมาเดินไปไหนเนี่ยนะครับคนก็ทักณเดชน์บ้างเคนภูมิบ้าง ก็เลยเปลี่ยนชื่อไปเลย นะฮะ วันนี้ครับวันรัฐธรรมนูญวันคล้ายวันรัฐธรรมนูญ ถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยนะครับพวกเราไม่ต้องพูดถึงพวกเราพี่น้องเสื้อแดงกันเอง ไปถามสลิ่มครับ ไปถามคนเสื้อเหลืองครับ ว่ารู้ไหมฮะ ว่าวันนี้คือวันอะไร ผมมั่นใจครับ ไม่ถึง 10% ของสลิ่มและเสื้อเหลืองบวกกัน จะตอบคำถามนี้ถูก ปัญหาณวันนี้ครับพี่น้อง หลายๆคนอาจจะมองไปถึงระบอบการปกครอง หลายๆคนอาจจะมองไปถึงอำนาจนอกระบบ แต่ความจริงเนี่ย ถ้าพวกเรามองใกล้ๆฮะ ปัญหาใหญ่ อยู่ที่ประชาชนอย่างพวกเรากันเอง ผมถามอย่างหนึ่งฮะ ถ้าวันนี้ คนไทย รู้เคารพและรักสิทธิ์ ในฐานะประชาชนเจ้าของแผ่นดินคนไทยทุกๆคนทั้งประเทศน่ะ รู้ในสิทธิ์นี้ ใหญ่ให้ตายจะอยู่ได้ไหมครับพี่น้อง ถูกไหมฮะ ถามว่าณวันนี้พวกเราในฐานะคนเสื้อแดง นะมีสลิ่มหลายคน มาเถียงผมมาด่าผม บอกเสื้อแดงเหรอมีไม่เกิน20 ล้านก็ที่รักเลือกพรรคเพื่อไทยไง ผมก็ตอบกลับไปฮะ ว่าสลิ่มไม่ใช่แค่เกือบ20 ล้านคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยแต่คนเสื้อแดงคือเสียงทั้งหมดที่ไม่ได้เลือกพรรคประชาธิปัตย์ คนณวันนี้ในแผ่นดินไทยแบ่งเป็น3ส่วนครับ คือคนเสื้อแดง คนเสื้อเหลือง